เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะ ไปดูบรรยากาศภายในงานของดีชายแดนใต้ค่ะ ที่ยกสินค้าดีสินค้าดันจากภาคใต้ มาไว้ที่จังหวัดอุดรธานีมากกว่า 300 ร้านค้าค่ะ กลุ่ม OTOP เพื่อการตลาดจังหวัดสงขลาร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนและเครือข่าย OTOP จังหวัดอุดรธานี ร่วมกันจัดงานของดีแดนใต้ OTOP ทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองอุดร เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดและการจำหน่ายแก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ผู้ประกอบการ SME จากภาคใต้ และต่างจังหวัดทั่วประเทศ ที่สมัครใจเข้าร่วมและยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด หลังผ่อนคลายสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งภายในงานค่ะท่านจะได้พบกับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP สินค้า SME อาหารชวนชิมจากจังหวัดสงขลา และจังหวัดอื่น ๆ ในภาคใต้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลทั้งสดและแห้ง อาหารใต้ขึ้นชื่อ อย่างแกงไตปลา หมูย่างเมืองตรัง โรตีชาชัก รวมไปถึงเครื่องประดับจากไข่มุกอันดามัน และผลิตภัณฑ์จากร้านชื่อดังทั่วประเทศกว่า 300 ร้านค้าค่ะ ที่นำมาให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียง ได้เลือกชิมเลือกช็อปกันอย่างจุใจ งานนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ที่สำคัญนะคะ งานนี้ค่ะจัดภายในโดมติดแอร์ขนาดใหญ่ หมดปัญหาเรื่องอากาศร้อน ประตูเปิด 10 โมงเช้าค่ะ ไปจนถึง 3 ทุ่ม งานเริ่มตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ลานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี อย่าลืมไปชิมไปช็อปให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้กันนะคะ